สวัสดีจ้า ช่องตาพจน์ยายแหววยินดีต้อนรับจ้า มื้อนี้เราจะมาทำช่อดอกไม้เด้อจ้าเด้อ แบบย่อแบบย่อจ้า ใบตองก็บ่เกิน นิ้วนิดๆนี่ล่ะจ้า มื้อนี้เอาดอกพุดบ้านเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยว เอามาทำนิ้วก่อนจ้า ข้างละห้า ข้างละ5นิ้ว ข้างละ5ช่อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจจ้า อันนี้ห่มผ้าจ้า ห่มผ้าเฮ็ดหลวมๆจ้า ห่อหลวมๆให้ได้ <laughs> เขาเอิ้นอิหยังล่ะ <laughs> เฮาก็เฮ็ดนิ้วจนว่าพอพู้นล่ะจ้า ข้างละ5นิ้ว ใส่เสื้อสูทให้เพิ่นก่อน จ้า ครบแล้วจ้า 5นิ้ว เราก็จะมาประกอบจ้าบัดนี้ เราจะเอาดอกน้อยไว้ข้างบนจ้า นี่แบบประยุกต์เด้อจ้าเด้อ คิดออก คิดแล้วทำจ้า นี่ละจ้า ช่อหนึ่งมี5นิ้ว ก็มาห่มให้ชั้นที่หนึ่ง แม็กให้อยู่จ้า ห่มให้ชั้นที่สองจ้า เอาอุปกรณ์ง่ายๆอยู่บ้านเฮาเด้อจ้าเด้อ ใครอยากเฮ็ดก็แนวอยู่บ้านเฮามีจ้า ตองก็บ่ใหญ่บ่เปลืองหลายดอกจ้า แล้วประกอบช่อที่สองจ้า เอาแบบง่ายๆ เอาแบบง่ายๆให้พี่น้องเฮ็ดง่ายนำ ถูกใจก็กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดไลก์ให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจยายแหววเด้อจ้า แล้วแล้วจ้า มาประกอบเข้ากัน เบิ่งสามเหลี่ยมให้มันตรงกันจ้า ถ้าเฮ็ดพาขวัญก็เอาไปแทนแมงดาได้เด้จ้ะนี่ เสียบแทนแมงดาได้จ้า สวยงามคือกัน เสร็จแล้วจ้า เนี่ยเราก็มาเก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆ ใส่โฟมเหมือนเก่าล่ะจ้า เฮ็ดช่อบัดใดก็เอาโฟมตัวเก่านี่ล่ะ อันนี้บ่มีใบเตยจ้า มีแต่ใบตอง เสร็จแล้วจ้า